จากนั้นนะครับผมมาดูที่การแจ้งเตือนนะครับตรงนี้นะครับผมมียอดเงินเข้ามานะเห็นไหม ตรงนี้นะครับผมเป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับผมสำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่นะตอนนี้นะครับเป็นในส่วนของกระเป๋า Coinbase นะครับสามารถไปสมัครฟรีกันได้นะครับขั้นตอนการสมัครของกระเป๋า Coinbase เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไป3รอบแล้วนะครับสำหรับการสมัครกระเป๋า Coinbase เนาะก็ลองไปสมัครดูได้นะครับจะเป็นการสมัครบนคอมพิวเตอร์หรือว่าบนมือถือก็ได้นะครับผมในส่วนของมือถือเนี่ยผมสอนเป็นการสมัครผ่านแอปเลยนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดแอปมาสมัครได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะสอนการทำเงินคริปโตนะครับในส่วนของกระเป๋า Coinbase เนาะว่าต้องทำอย่างไรนะครับยอดเงินที่ผมมีอยู่นะครับก็จะเป็นเหรียญ ETH นะครับ BTC XLM Mana นะครับ Shiba LTC ADA XRP Dogecoin นะครับที่ผมถือเหรียญอยู่ก็เป็นเงินประมาณ700กว่าบาทนะครับผมประมาณ700กว่าบาทเนาะในการทำเงินฟรีต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่สามารถทำเงินคริปโตได้ง่ายมากนะครับผมแล้วก็ขั้นต่ำในการถอนเนี่ยน้อยมากๆนะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับ ในส่วนของกระเป๋านี้นะครับผม เป็นการถอนเงินเข้ากระเป๋า Coinbase เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถใช้เป็นในส่วนของBitkub Satang Pro Binance ได้นะครับต้องเป็น Coinbase อย่างเดียวนะครับในการถอนเงินเนาะใครที่ยังไม่มี Coinbase เนี่ยก็ไปสมัครกันได้นะครับ ลิงก์สมัครของเว็บไซต์การทำเงินเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์นะครับผมก็สามารถไปกดสมัครกันได้นะครับวิธีการสมัครของเว็บนี้ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เนาะว่าต้องทำอย่างไรในส่วนของขั้นตอนการสมัครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับผมในส่วนของตัวเว็บเนี่ยมันเป็นเมนูภาษาไทยเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนว่ามันไทยหรือว่ามันอังกฤษนะโอเคนะครับมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับใครที่ใช้งานบนมือถือเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นตัว Google Chrome นะครับทั้งคอมและก็มือถือเลยนะครับก็มันจะแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีคำว่าได้รับผู้สร้างโปรไฟล์ถอน Leaderboard ชุมชนแล้วก็สนับสนุนนะครับ เราไปดูที่อันแรกนะครับผมคำว่าได้รับนะครับ ได้รับตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นในส่วนของเมนูทั้งหมด6เมนูนะครับ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแบบสำรวจเนาะเป็นรายวันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบสอบถามนะครับก็มาลุยเว็บนี้ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บที่ทำเงินง่ายมากๆนะฮะเพราะว่าผมก็ยังทำอยู่นะเว็บแบบสอบถามนะครับก็นี่เลยนะครับ แบบสำรวจของคุณนะครับ15นาทีรับ 1,250 คะแนนเท่านั้นนะครับ วิธีการทำก็กดเริ่มรับรายได้ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเข้าไปทำในส่วนของเว็บไซต์นั้นๆนะครับผมก็มีหลายเว็บไซต์นะที่เป็นเว็บแบบสอบถามนะครับสำหรับใครที่เริ่มทำครั้งแรกเนี่ยผมแนะนำให้เราทดลองทำดูก่อนนะครับผมถ้าคุณชอบหรือว่าไม่ชอบหรือว่าทำยากเนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนช่องทางอื่นนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูต่อไปนะครับ เป็นวิดีโอนะครับ สำหรับการดูวิดีโอตรงนี้เนี่ยคุณจะต้อง1เลยนะครับ ตรงนี้มันมีบอกนะ1สร้างบัญชีบนอันนี้นะครับผมและเริ่มดูวิดีโอด้านล่างนะครับ2นะครับคุณจะได้รับ9แต้มนะครับ ซ่อนสำหรับทุกๆ3โฆษณาที่เราดูนะครับ แล้วก็ซึ่งเท่ากับ50คะแนนในเว็บนี้นะครับ3นะครับผมแลกคะแนนของคุณจากเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์นี้นะครับ ผมก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะก็ลองไปทำดูเนาะอันนี้ผมไม่ได้ลองสมัครเว็บไซต์นี้ดูนะครับ ต่อไปนะครับ เมนูต่อไปนะครับผมเมนูตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองมาทำดูได้เนาะอุปกรณ์นะครับก็เลือกได้เลยนะครับ มีเว็บแบบสอบถามแล้วก็มีการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆ เข้ามาใช้งานนะครับ ผมประมาณนี้เพื่อนๆลองมาทำดูนะครับ มันเยอะนะสำหรับคะแนนเว็บนี้เนี่ยถ้าเราทำได้นะครับ ต่อไปเป็นการอ้างอิงนะครับสำหรับการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็สามารถไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ตลอดชีพเลยนะครับ อยู่ที่ 20% นะครับสำหรับรายได้จากการแนะนำทั้งหมดจากแบบสำรวจและก็ข้อเสนอนะครับ อันนี้เป็น ค่าคอมมิชชั่นเนาะลิงก์นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมสามารถคัดลอกแล้วก็เอาไปแชร์หรือว่าไปแนะนำต่อได้นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นข้อเสนอและก็โปรโมชั่นเนาะเราไปดูที่ข้อเสนอนะครับสำหรับข้อเสนอตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นแบบสอบถามเหมือนกันนะครับ เราสามารถเข้าไปทำได้นะ เพราะว่ามันมีแบบสอบถามเยอะมากนะครับ ลองเข้าไปทำดูเนาะต่อไปนะครับเป็นเมนูที่2นะครับคำว่าผู้สร้างโปรไฟล์นะครับ สำหรับโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาตอบให้ครบนะครับผม อันนี้ผมทำแค่ 25% อยู่เลยนะครับเหลืออีกตั้ง 75% นะก็ให้เราทำให้ครบ 100% โดยการตอบข้อความตรงนี้นะครับ ตอบแบบสำรวจตรงนี้ให้ครบนั่นเองนะครับ ก็จะได้รับแบบสอบถามเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ การถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็จะมีในส่วนของเงินคริปโตนะครับ Bitcoin นะครับ Ethereum Litecoin XLM นะครับ แล้วก็OX อะไรพวกนี้นะครับ Bitcoin Cash นะครับ หรือจะเป็น PayPal นะครับ Payeer Steam นะครับ หรือว่าเป็นการแลกเข้าเกมต่างๆนะครับผม iTunes ต่างๆนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะเนาะ แต่หลักๆที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นเงินคริปโตนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราเลือกประเภทนะครับ หมวดหมู่ของการถอนเงินนะครับ เราก็เลือกเป็นคริปโตเนาะ แล้วเราก็กดส่งนะครับสำหรับเงินคริปโตนะครับผมสามารถถอนได้ทั้งหมด 6 เหรียญนะครับ Bitcoin Ethereum Litecoin XLM นะครับ แล้วก็ Bitcoin Cash นะครับ แล้วก็ OX นะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าคือเหรียญอะไรนะก็สามารถถอนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Bitcoin กันนะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ยถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 USD นะครับ 0.1 ดอลลาร์เนาะก็ประมาณ 3-4 บาทไทยนะครับ 3-4 บาทไทยนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 1,000 คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับการทำแบบสอบถามแต่ละครั้งเนี่ยมันได้รับคะแนนเยอะนะเพื่อนๆก็ลองมาทำดูนะครับถ้าคุณเก็บคะแนนได้เยอะคุณก็ถอนได้เยอะนะครับสูงสุดอยู่ที่100 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 3,000 กว่านะครับผม 3,000 กว่าเลยนะครับใช้อยู่ที่1ล้านคะแนนก็ค่อนข้างเยอะนะถ้าเราทำได้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ถ้าเราเก็บได้สักประมาณ5ดอลลาร์10ดอลลาร์เราก็สามารถถอนแล้วก็เก็บไว้ได้เลยนะครับผมในส่วนของคริปโตเนาะสำหรับ Ethereum นะครับผมก็ขั้นต่ำเท่ากันนะครับสูงสุดเท่ากันเลยนะทุกเหรียญนะครับทุกเหรียญคริปโตเนี่ยเท่ากันหมดนะครับผมในการถอนเงินนะครับ กระเป๋าที่จะใช้ในการรับเงินต้องเป็นกระเป๋า Coinbase เท่านั้นนะฮะนี่ฮะกระเป๋า Coinbase เท่านั้นนะก็มันจำกัดแค่นี้นะครับซึ่งไม่สามารถใช้กระเป๋าอื่นได้เลยนะครับก็ลองมาทำดูแล้วก็ถอนเงินดูได้เลยนะครับเป็นการถอนเงินถอนแล้วก็เข้าทันทีนะลองเข้ามาทำนะครับ ต่อไปเป็น Leaderboard นะครับ Leaderboard ตรงนี้ก็จะเป็นอันดับที่ได้รับคะแนนเยอะที่สุดนะครับผมอันนี้ก็เป็นคนที่ทำแล้วก็ได้รับคะแนนเยอะมากนะครับ Community นะครับผมก็เป็นชุมชนนะครับชุมชนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Steam Twitter Facebook Instagram Discord นะครับเราก็สามารถเข้าไปร่วมจอยได้นะครับไปติดตามได้กดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับ สนับสนุนนะครับผมตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะเป็นการ สนับสนุนทางเว็บหรือเปล่านะครับเป็นการลงโฆษณาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการถอนเงินอีกครั้งนะครับผมจะถอนเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตให้ดูนะ ผมเลือกเป็นคริปโตทั้งหมดก่อนนะครับ ผมจะถอนเป็นในส่วนของเหรียญ XLM นะครับ Stable Coin นะครับผมอันนี้นะกดเลือกไปนะครับ แล้วเราก็ เลือกขั้นต่ำนะสำหรับการถอนนะครับก็คือ 1,000 นะกดเลือกไป จากนั้นเนี่ยเขาให้เราใส่เป็นอีเมล Coinbase นะให้เราใส่ลงไปนะครับแล้วเราก็กดดำเนินการต่อนะครับผมเขาก็จะถามเราว่าอีเมลนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับเราก็กดยืนยันนะ โอเคนะครับผมก็ได้ทำการส่งจำนวนนะครับ 0.39027 นะครับ436 XLM นะครับ 1,000 คะแนนไปยังบัญชี Coinbase ของคุณแล้วนะครับ เราก็กดดูการถอนเงินของฉันนะครับกดถอนปุ๊บเงินจะเข้ากระเป๋าของเราทันทีนะครับผมนี่เห็นไหมประวัติการถอนเงินนะครับถอนปุ๊บ ได้รับเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Coinbase นะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรา refresh ตรงนี้นิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับผมมาดูที่การแจ้งเตือนนะครับตรงนี้นะครับผมมียอดเงินเข้ามานะเห็นไหม ตรงนี้นะครับผมเป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับรอไม่นานนะครับผมนี่ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับโอเคนะครับผมเว็บนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆก็ลองมาใช้งานแล้วก็ลองมาทำดูได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบการหารายได้เสริมฟรีสำหรับคริปโตเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ